โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลหนองกี่ เลขที่ 122 หมู่ 1 ตำบลทุ่งประกาศพัฒนา อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ มีเนื้อที่ 50 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวา รูปแบบของการรับนักเรียนเป็นแบบสหศึกษา เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2518 ตราประจำโรงเรียน คบเพลิงเปล่งประกายรัศมี อยู่เหนืออักษรย่อของโรงเรียน ล้อมรอบด้วยปรัชญาและชื่อของโรงเรียน สีประจำโรงเรียนน้ำเงินเหลือง สีน้ำเงินหมายถึง การอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข สีเหลืองหมายถึง แสงสว่างแห่งปัญญา ปรัชญาประจำโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิงปโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนมัธยมศึกษาระดับท็อปทรีบุรีรัมย์ สู่โรงเรียนชั้นนำของประเทศ สร้างโอกาส สร้างปัญญา สร้างคุณค่า พัฒนาทักษะแห่งอนาคต ปัจจุบันมีดร.สมิงไพรสุนทวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะผู้บริหารประกอบด้วย นางวิพัตราเทียนวัน รองผู้อำนวยการกลุ่มงบประมาณ นางสาวพิรุณคกาเนปะ รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบุคคลและอำนวยการ นายโชคทวีชาญชาติ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป ดร.สุจินดาเอี่ยมสิริ รองผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ นายสมศักดิ์ชาติศักดิ์ ครู ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มกิจการนักเรียน นางสาวสายสุนีศรีทองสุข ครู ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มงบประมาณ นายอาคมผลาเลิศ ครู ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มงานบุคคลและอำนวยการ และนายสุเนศบอกประโคน ครู ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ กลุ่มวิชาการ การจัดห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนที่ 1 ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ หรือ Gifted ห้องเรียนที่2ถึง12 ห้องเรียนทั่วไป แผนการเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ถึง 4/4 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/5 แผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/6 ถึง 4/7 แผนการเรียนธุรกิจ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/8 ถึง 4/9 แผนการเรียนสังคมภาษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/10 แผนการเรียนสังคม ญี่ปุ่น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/11 แผนการเรียนสังคม จีน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/12 แผนการเรียนสังคม เกาหลี จัดการศึกษาเพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข มีศักยภาพในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ จากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม มีนักเรียนสำเร็จการศึกษาดังต่อไปนี้ ปีการศึกษา 2562 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 คิดเป็น100% ปีการศึกษา 2563 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 คิดเป็น100% ปีการศึกษา 2564 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คิดเป็น99.5% และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 คิดเป็น100% และปีการศึกษา 2565 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คิดเป็น94%และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 คิดเป็น97%กลุ่มงานบุคคลและอำนวยการ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถ มีการเสริมความรู้ด้านเทคโนโลยีผ่านการอบรมในด้านต่างๆ เช่น การจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีการศึกษา การวัดและประเมินผล เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการสอนรูปแบบใหม่ โดยใช้ระบบการประเมินวิทยาฐานะแบบออนไลน์ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล Digital Performance Appraisal หรือระบบ DPA ในการส่งผ่าน จัดการประมวลผลข้อมูล การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง ในการพัฒนางาน รวมทั้งหลักฐานการประกอบการพิจารณา เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ ทำให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความมั่นคงและก้าวหน้าในวิชาชีพ ด้วยการแบ่งปันประสบการณ์ และกรณีศึกษาจากชั้นเรียนของครูเอง สร้างความเข้าใจร่วมกันกับชุมชน สร้างเสริมทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล หรือวัฒนธรรมองค์กรที่ดีแก่ครูและบุคลากร สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และเรียนรู้ระหว่างเพื่อนครู ผ่านกระบวนการ PLC ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ที่ครูสามารถออกแบบได้อย่างมีอิสระและสร้างสรรค์ กลุ่มงบประมาณ กำหนดกรอบทิศทางการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายภาครัฐ บริบทสถานศึกษา มีการจัดทำและเสนอของงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ และเปิดโอกาสการมีส่วนร่วม การระดมทรัพยากร โดยให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วม และยึดประสิทธิผลที่จะเกิดกับผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชนเป็นหลัก มีการวางแผนใช้จ่ายเงิน วิเคราะห์ความคุ้มค่า คำนึงถึงผลประโยชน์ต่อผู้เรียน นำผลการวิเคราะห์ไปใช้ในการพัฒนางานกลุ่มงบประมาณ ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง โดยใช้แผนปฏิบัติการประจำปีเป็นเครื่องมือ จัดสรรงบประมาณที่ได้รับให้เพียงพอต่อความจำเป็น เหมาะสม มีประโยชน์ ประหยัด และเกิดความคุ้มค่า มีการจัดทำทะเบียนพัสดุและสินทรัพย์ที่เป็นปัจจุบัน ดำเนินงานตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ กำกับ เร่งรัด และติดตาม ประเมินผลการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเป็นระบบ ตามระเบียบกฎหมาย มีการกำกับติดตามหลักฐานการเบิกจ่าย และจัดทำบัญชีที่ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา ให้มีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ จนเกิดผลคุณภาพผู้เรียนอย่างเชิงประจักษ์ สามารถเผยแพร่ต่อสาธารณชนได้ กลุ่มบริหารทั่วไป มีการวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อสนองขอจัดสรรงบประมาณ ในการจัดทำโครงการที่คำนึงถึงประโยชน์ต่อนักเรียน เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการตรวจสอบ ประเมิน ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีการพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างมีคุณภาพ เช่น ปรับปรุงหอประชุมโรงเรียน ที่นั่งพักนักเรียน สวนสวยโรงเรียนงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีการให้บริการและดูแลด้านโภชนาการด้านสุขภาพนักเรียน มีโครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน โดยตรวจสุขภาพนักเรียนประจำปี ฉีดวัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูก กิจกรรมฟันสะอาดเหงือกแข็งแรง และการอบรมให้ความรู้เชิงปฏิบัติการ การช่วยชีวิตพื้นฐาน และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีมาตรการให้ผู้ประกอบการร้านค้าในโรงเรียน ปรุงอาหารที่สุก ถูกหลักอนามัย สะอาด ปลอดภัย ถูกหลักโภชนาการ และบริการน้ำดื่มฟรีที่มีมาตรฐาน ส่งเสริมการออมเงิน โดยมีธนาคารโรงเรียนที่ร่วมกับธนาคารออมสิน และกลุ่มบริหารทั่วไป โครงการที่กำลังดำเนินการในปีงบประมาณ 2567 คือ โครงการสร้างผนังกันแดดโดมอเนกประสงค์ โครงการสร้างหลังคาคลุมทางเดินจากหน้าโรงเรียน เพื่อประโยชน์ของการใช้งานได้อย่างมีมาตรฐานและความปลอดภัยให้กับนักเรียน กลุ่มกิจการนักเรียน โรงเรียนจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนจบการศึกษาออกไปเป็นคนดี คนเก่ง และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ผ่านกระบวนการดูแลช่วยเหลือ 5 ขั้นตอน ได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียนผ่านระบบ Care for All การส่งเสริมพัฒนา การแก้ไขปัญหา และการส่งต่อ ให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ ผ่านกองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษา หรือกสศ. ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนที่ได้รับการช่วยเหลือจำนวน 384 ราย เป็นงบประมาณ 176,000 บาท มีกิจกรรมช่วยเสริมศักยภาพนักเรียนได้แก่ กิจกรรมมวยไทย มวยสากล วูซู ปัญจักสีลัต กิจกรรม To be Number One กิจกรรมดนตรี นาฏศิลป์ กิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษามาเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน แต่ละภาคเรียนจะต้องผ่านการประเมินทั้ง 8 ข้อ สำหรับนักเรียนที่ไม่ผ่านการประเมิน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียน อาทิ ค่ายปรับพฤติกรรม โครงการ ค่ายสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีคนดีศรีนอพอ การบรรพชา บวชเนกขัมมจารินีภาคฤดูร้อน โรงเรียนได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้เป็นสถานศึกษาปลอดภัย ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรหนองกี่ อำเภอหนองกี่ โรงพยาบาลหนองกี่ ศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอำเภอหนองกี่ โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน 64 ตัว ทั่วพื้นที่โรงเรียนที่เป็นจุดเสี่ยงภัยภายในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดระบบการศึกษา Next School โดยบริษัท Next Gen Soft เพื่อดูแลพฤติกรรมนักเรียน ผ่านการใช้บัตรประจำตัวนักเรียน สามารถตรวจสอบข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ ใช้เป็นระบบศูนย์อาหาร สามารถเติมเงินเข้าบัตรประจำตัวนักเรียนได้ถึง 3 ช่องทาง ได้แก่ จุดเติมเงิน ตู้เติมเงิน และระบบเติมเงินออนไลน์ ผลงาน รางวัล และความสำเร็จ โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม พัฒนาผู้เรียนไปสู่ความเป็นเลิศด้านความรู้ ความสามารถ และทักษะวิชาการในระดับมาตรฐานสากล และเป็นสถานศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่จะสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพสู่สังคมและประเทศชาติต่อไป